สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายในเดือนมีนาคมค่ะ จากภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ มีดาวทั้งหมด สี่ ดวง เบื้องต้นนะคะ เราจะดูความหมายแบบกว้างๆของดาวแต่ละดวงกันก่อน ดวงแรกที่ขยับก็คือดาวพุธค่ะ ส่งผลแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม แต่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปร่วม สอง เดือน นั่นก็คือมีนาคมแล้วก็เมษายน เราจะเปิดคลิปกันด้วยสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับกันก่อนเลยนะคะ เพื่อความไม่ประมาท อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องเสียไปโดยที่ไม่ควรจะเสีย เช่นว่าซื้อของออนไลน์แล้วก็ได้ของไม่ตรงปก หรือว่าคุณอาจจะได้ยินข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนที่คุณรู้จักคุ้นเคย จะเป็นเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องบางคนก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีลูกหนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการผ่อนผันขอเลื่อนนัดกันบ้างค่ะ การนัดหมายก็อาจจะมีความสะดุดไม่ราบรื่นนะคะ คุณอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยสำหรับเรื่องสำคัญ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เรามองว่าก็จะเป็นเรื่องจุกจิกทั่วไปค่ะ ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงอะไร ต่อกันด้วยที่ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายตามเข้ามาวันที่ เก้า มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบงานใหม่ๆกันค่ะ ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ก็จะมีไอเดียหรือว่าวิธีการใหม่ๆที่จะดึงดูดลูกค้าของคุณนะคะ รวมไปถึงช่องทางที่จะมีรายได้ใหม่ๆกัน เป็นช่วงที่ทำอะไรตุนไว้ได้ ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็สะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา และถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณทำอะไรร่วมกับใคร คุณยังไม่ควรประมาทค่ะ พอกลางเดือนนะคะ วันที่ สิบสี่ ดาวอาทิตย์ก็จะย้าย คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักสังคม connection ในต่างแดนค่ะ เพื่อนหรือว่าญาติบางคนนะคะ อาจจะชักชวนคุณไปเดินสายไหว้พระทำบุญ ออกจะไปในทางสายมูหน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนคุณได้รู้จักสังคมใหม่ๆ จากการเข้าไปร่วมเรียนอบรมอะไรบางอย่าง แต่ก็จะเน้นไปในด้านที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา บางคนคุณมีโอกาสได้ไปงานบวชของเพื่อนก็ได้ และสำหรับบางคนนะคะ สถานะบางอย่างก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงห่างเหินกันไป หรือว่าเลิกคบกันไปก็ได้ก็มีค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคารจะย้ายวันที่ สิบห้า แต่ก็ต้องมาเจอกับดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ในตำแหน่งนี้ คุณจะมีลาภผลบางอย่างจากอสังหาริมทรัพย์กันค่ะ หรือว่ามีเรื่องพึ่งพากันบางอย่างในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆบางคน ถ้าคุณทำการค้าการขาย ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ทำเลที่ตั้งที่ดีนะคะ ยิ่งใครที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่คุณควรจะต้องรีบตักตวง และในที่นี้นะคะ ดาวพุธเพียงดวงเดียวค่ะ ที่ได้มาตรฐานหรือว่าคุณภาพของดาวที่ค่อนข้างจะอ่อนกำลัง นั่นก็คือเป็นประเป็นนิดนะคะ อาจจะมีความไม่สะดวกราบรื่นบางอย่างแทรกเข้ามาได้บ้าง ส่วนดาวที่เหลืออีกสามดวงยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกัน และพอจับทั้งหมดนะคะ เข้ามาอยู่ในจักรราศี ก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ค่ะ ซึ่งดาวนะคะเขาเกาะกลุ่มกันหลักๆแล้วจะอยู่แค่สองภพเรือน ภพสหัชชะ แล้วก็ภพกดุมภะ ยังถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่นะคะ อุปสรรคจะยังคงมีอยู่ได้บ้างค่ะ โดยอิทธิพลของดาวเสาร์และก็พระราหูนะคะ ที่เขารอตั้งรับอยู่ ฉะนั้นก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี และสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ และโดยเฉพาะนะคะในภพสหัชชะ ที่มีพระเกศนะคะ เข้ามากุมร่วมกับพระราหู ตรงนี้นะคะทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เป็นเดือนที่คุณจะถูกกระตุ้นในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษค่ะ ทั้งรายรับผลตอบแทนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่าย แต่ก็จะให้น้ำหนักไปในทางที่ดีมากกว่าเสีย และยิ่งดาวกุมร่วมกันมากแค่ไหน การตีความก็จะมีความซับซ้อนมากเท่านั้นค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเด่นๆเข้ามาไม่กี่เรื่อง แต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ยุ่งเหยิงพอสมควร เราจะไปกันทีละภพเรือนนะคะ เริ่มจากภพสหัชชะก่อน มีดาวกุมร่วมกันถึงสี่ดวง ภพเรือนนี้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม คนรอบข้างนะคะ การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง การทำเอกสารสำคัญ ข่าวสารความคืบหน้า ที่จะถูกกระตุ้นนะคะ ให้ส่งผลอะไรบางอย่างในเดือนมีนาคม โดยเฉพาะมีพระราหูเป็นตัวกระตุ้นหลักๆ ในที่นี้ดาวพุธจะเริ่มส่งผลก่อนค่ะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพอริและก็ภพสุภะ คุณภาพของดาวนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังก็จริงค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่อยู่ถูกธาตุ ดาวธาตุน้ำอยู่ในตำแหน่งที่เป็นน้ำ มีความผสมผสานกลมกลืนกันค่ะ กลุ่มร่วมกับพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ที่ไม่ส่งเสริมกันนัก ถ้าจะมีอุปสรรคหรือว่าเรื่องยากอะไรแทรกเข้ามาได้บ้าง ก็จะอยู่ที่ตรงจุดนี้แหละค่ะ พระราหูมาจากภพการเงินนะคะ อาจจะแค่เข้ามากระตุ้นให้คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายบางอย่าง ที่ไม่ควรจะเสียก็อาจจะเสียได้ในช่วงเวลานี้ ตรงนี้เป็นไปได้กับทุกเรื่องนะคะ บางคนอาจจะต้องใช้เงินกับการแก้ปัญหาอะไรอยู่ก็ได้ จะเสียมากหรือน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยนะคะ เช่นว่าซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปก ตรงนี้ไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะจงได้ค่ะ เราแค่มองว่าเป็นปัญหาจุกจิกทั่วไปนะคะ เพราะว่าความโชคดีส่วนหนึ่งของดาวพุธเขามาจากภพเรือนที่เสีย นั่นก็คือภพอริ พอคุณภาพของดาวอ่อนกำลัง เรื่องของอุปสรรคปัญหามันก็อ่อนกำลังตามไปด้วยค่ะ จึงมองว่าเหตุที่จะทำให้คุณเสียเงินหรือว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นเรื่องจุกจิกทั่วไป ไม่ใช่ปัญหาร้ายแรง ยกเว้นนะคะว่าช่วงไหนที่ดาวพุธมีความแข็งแกร่ง ช่วงนั้นปัญหาอุปสรรคก็จะหนักตามแล้วก็แข็งแกร่งตามไปด้วยค่ะ โดยเฉพาะตำแหน่งต่อไปนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า คุณอาจจะได้เห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว ตรงนี้นะคะ ให้คุณทราบหลักการไว้ก่อนค่ะ คุณจะได้เอาหลักการไปเปรียบเทียบกับเรื่องของตัวเองได้นะคะ การขยายความหรือว่าการตีความเป็นเพียงแค่ทำให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นค่ะ แต่ก็คงไม่สามารถนะคะยกตัวอย่างให้ตรงกับทุกคนได้ หลักการที่ถูกต้องนะคะจึงมีความสำคัญมากกว่าการตีความ สำหรับตรงนี้นะคะเรามองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความต่อเนื่องจากปัจจุบันกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ เพราะว่ายังอยู่ในอาณาเขตอิทธิพลของพระราหูนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ควรพิจารณาให้รอบคอบค่ะ แค่ว่าจะมีบางอย่างนะคะที่จะทำให้คุณได้ไม่คุ้มเสียเท่านั้นเอง อีกทั้งนะคะยังหมายถึงช่วงเวลานี้คุณควรระวังเรื่องของการกระทบกระทั่ง การกระทบกระทั่งนี้นะคะเกี่ยวกับคนรอบข้างค่ะ จะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนก็ได้ มีโอกาสที่จะมีเรื่องให้ต้องขุ่นข้องหมองใจกันนะคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่การเข้าใจผิดเป็นไปได้หมด หรือว่าถ้าคุณมีลูกหนี้ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการขอผัดผ่อนค่ะ ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน เราแนะนำให้คุณใจเย็นๆนะคะ แค่ว่าเป็นไปได้ก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ถ้าจะช่วยก็ต้องทำใจเผื่อไว้หน่อยค่ะ คุณสังเกตดูนะคะว่าการตีความของเรา มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ร้ายแรงค่ะ แค่ว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีเรื่องหงุดหงิดใจนะคะ กับคนรอบข้างได้ง่ายหน่อยเท่านั้นเอง คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะได้รับรู้ได้เห็นความไม่ได้ดั่งใจหลายๆอย่างค่ะ ที่จะทยอยเข้ามา ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ดาวตัวแทนของคนรอบข้างของคุณคือดาวพฤหัส เป็นประธานดาวฝ่ายดีนะคะ ในด้านที่ดีก็มีเช่นกันค่ะ เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เครือข่ายในสายงานของคุณก็ยังเป็นที่พึ่งพาอาศัยกันได้ดี หรือว่าในอีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะถูกร้องขอความช่วยเหลือหรือว่าการสนับสนุนอะไรบางอย่างจากเพื่อน หรือว่าญาติก็ได้ เราเตือนเฉพาะนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันกับใครเท่านั้นค่ะ จะมูลค่ามากหรือน้อยก็ตาม คุณยังไม่ควรประมาท เพราะว่าธรรมชาติของดาวพุธนะคะ ที่เราคงต้องไม่ลืมกัน สำหรับลัคนาราศีมังกร ยังไงซะนะคะ ส่วนหนึ่งเขาก็มาจากภพเรือนที่เสีย นั่นก็คือภพอริ นั่นหมายถึงเวลาที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็ย่อมที่จะต้องเข้าไปสร้างความไม่สะดวกได้บ้างนะคะ ในภพเรือนนั้นๆ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาของแต่ละช่วง ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง นี่ยังไม่รวมถึงนะคะว่าผลกระทบจากดาวอื่นที่กุมร่วมด้วย โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามาเกี่ยวข้อง และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณอาจจะได้ยินข่าวสาร การเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้จักคุ้นเคย หรือว่ามีการตกลงมีการนัดหมายอะไรกับใครไว้ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องได้เลื่อนกันบ้างนะคะ มันจะต้องมีความไม่สะดวกบางอย่างเข้ามารบกวนคุณได้บ้าง ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าจะต้องไปติดต่อหรือว่าทำอะไรที่มีความสำคัญ อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้สักหน่อยค่ะ มาฟังในด้านที่ดีของดาวพุธในตำแหน่งนี้กันบ้างนะคะ บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักคนใหญ่คนโตนะคะ หรือว่าไม่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคนด้วย อีกทั้งนะคะ เรามองว่าสังคม connection ของคุณก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยให้การช่วยเหลือ คอย support คุณอยู่ หรือไม่นะคะ ก็จะหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้ ใครที่มีเรื่องของการติดต่อประสานงาน ขอความช่วยเหลือนะคะ ขอความร่วมมือ ช่วงนี้เข้าหาผู้ใหญ่ไว้แล้วจะดีค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางกัน บางคนจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ ไปได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล บางคนได้เพื่อนเป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนได้เพื่อนจากโซเชียลออนไลน์ บางคนเพื่อนชวนไปปฏิบัติธรรมค่ะ เข้าวัดแสวงบุญ อย่างที่บอกไปนะคะว่าย่อมที่จะต้องมีการขับเคลื่อน แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน หรือว่าถ้าจะทำอะไรนะคะ ทุกอย่างมันจะยังคงทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นช่วงที่คุณจะยังไม่สามารถไปรีบเร่งอะไรได้มากนะคะ ตามคุณภาพของดาว เร่งไปฝืนไปก็จะเหนื่อยเปล่าค่ะ คุณต้องใจเย็นๆ และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ที่จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมด้วย ความหมายนี้นะคะ จะมีผลหลังวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไป มีผลไปอีกหนึ่งเดือนค่ะ เป็นดาวตัวแทนมาจากภพมรณะนะคะ เป็นอีกดาวอีกหนึ่งดวงนะคะ ที่มาจากภพเรือนที่เสีย ดาวให้ความหมายไปในทิศทางเดียวกัน ตรงที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย ของใครบางคนนะคะ ญาติพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนของคุณก็ได้ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายกันให้มากเป็นพิเศษ เรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าอยู่ในสถานะที่พอปรับตัวได้ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่ามีความคล่องตัวมากนักค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าประมาทในเรื่องของการเดินทาง ไปไหนมาไหนนะคะ คุณควรให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยไว้ด้วย อีกทั้งนะคะยังคงหมายถึงเรื่องของความห่างเหิน มันสามารถตีความได้หลายความหมายนะคะ ความห่างเหินนี้มันเป็นไปได้ทั้งที่คุณตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ บางคนอาจจะต้องห่างจากญาติพี่น้องไปทำงานที่ไกลๆ หรือว่ามีเหตุทำให้ขุ่นข้องหมองใจกันนะคะ ทำให้ห่างเหินกันไปโดยปริยาย หรือว่าเลิกคบกับเพื่อนบางคนไปเลยก็ได้ ถ้ามีความบาดหมางกับใครในช่วงเวลานี้นะคะ เราต้องมองออกเป็นสองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือคุณสามารถกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้เข้าใจผิดกันได้บ้าง กับแบบที่สองนะคะ ค่อนข้างที่จะไปต่อกันได้ยากค่ะ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มเห็นธาตุแท้อะไรบางอย่างของคนใกล้ตัว คุณจะได้ทราบตอนนี้นี่แหละค่ะ ว่าความห่างเหินที่ว่ามานี้นะคะ ของคุณเป็นประเภทไหน เพราะว่าความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน เราสามารถบอกได้แค่เกณฑ์ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้คุณวางแผนตั้งรับ เหตุผลก็เพราะว่านะคะ น่าจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าอย่างพระราหูนะคะ เขาก็น่าที่จะต้องเข้ามามีส่วนกระตุ้นทำให้เกิดผลบางอย่าง ในบรรดาพวกคุณนะคะ ก็จะต้องมีที่ได้รับผลกระทบทั้งในด้านที่ดีและเสีย สิ่งที่เราเตือนไปก็เพื่อความไม่ประมาทนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นจริง เราขอให้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ค่ะ ส่วนความหมายในด้านที่ดีก็จะคล้ายๆกับดาวพุธนะคะ คุณจะได้รู้จักสังคม connection ใหม่ๆในต่างแดน เพื่อนหรือว่าญาติบางคนอาจจะชวนคุณไปเดินสายไหว้พระทำบุญก็ได้นะคะ ออกไปในทางสายมูสักหน่อยค่ะ หรือบางคนนะคะคุณอาจจะได้รู้จักคนสังคมใหม่ๆ จากการที่คุณเข้าไปเรียนหรือว่าอบรมอะไรบางอย่าง แต่ก็จะเน้นไปในด้านที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา บางคนคุณได้ไปงานบวชของเพื่อนก็ยังได้ และที่สำคัญนะคะ ดาวอาทิตย์ การขยับย้ายครั้งต่อไปของเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดกลางเดือนเมษายนนะคะ อีกทั้งเป็นดาวตัวแทนมาจากเรื่องของมรดกพินัยกรรม ถ้าครอบครัวไหนนะคะ คุณมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ พยายามทำทุกอย่างค่ะ ให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างนะคะ ความเปิดเผย การเปิดโปง อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณคู่ควร คุณย่อมได้รับสิ่งนั้น มาต่อกันที่ภพกระดุมพระนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ รายรับผลตอบแทนค่าใช้จ่าย มาดูภาพรวมของภพเรือนนี้กันก่อนนะคะ โดยเฉพาะนะคะมีดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณรอตั้งรับอยู่ ผลของดาวในตำแหน่งนี้นะคะ จึงจะส่งผลกระทบกับคุณโดยตรงด้วย ที่แน่ๆนะคะ ทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารมาจากภพเรือนที่ดีทั้งคู่ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวพวกคุณกันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะตั้งรับทำให้คุณได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนจากดาวสองดวงนี้ ในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวอังคาร ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะกำลังส่งเสริมในด้านที่ดีก็จะอ่อนกำลังลงไปสักหน่อยค่ะ มีบางเรื่องที่คุณอาจจะต้องดึงจังหวะหรือว่าผ่อนแรงลงบ้าง โดยเฉพาะถ้าเป็นสิ่งที่คุณมีความเกี่ยวข้องหรือว่าทำร่วมกับคนในครอบครัว สำหรับดาวศุกร์นะคะ สวนทางกันค่ะ กำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดนะคะ ต้นเดือนเมษายนเหมือนกัน คลิปเดือนเมษายนนะคะ จะมีดาวที่เป็นมหาอุดอยู่ถึงสองดวง เราจะเริ่มจากดาวศุกร์กันก่อนค่ะ ที่จะย้ายเข้ามาก่อนนะคะ วันที่เก้ามีนาคม เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพปุตตะ ที่เกี่ยวกับบริวาร การบุกเบิก การริเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วก็ภพกัมมะนะคะ ที่เกี่ยวกับการงานอาชีพ ภาระหน้าที่ เรื่องของธาตุนะคะ ดาวศุกร์เรามองว่าไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ เพราะว่าเป็นดาวที่ปรับตัวได้เก่ง มีทั้งความเป็นดิน ลม และโดยเฉพาะน้ำนะคะ ผสมผสานอยู่ในตัว แค่ว่าจะต้องอาศัยเรื่องของการปรับตัวช่วยด้วยส่วนหนึ่ง ดาวแห่งการบุกเบิกริเริ่มอาชีพการงานนะคะ เข้ามากระตุ้นตัวคุณ เป็นไปได้นะคะ ที่เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมาย หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ก็จะมีไอเดียหรือว่าวิธีการอะไรใหม่ๆที่ดึงดูดลูกค้าของพวกคุณ หรือว่าเป็นช่องทางที่จะมีรายได้อะไรใหม่ๆเพิ่ม โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำนะคะ เราแนะนำเลยค่ะว่าช่วงที่ดาวยังคงอยู่ในภพเรือนที่ดี พยายามนะคะมองหาอะไรใหม่ๆค่ะ ทำควบคู่ไปกับงานประจำที่คุณทำอยู่ก็ได้ คุณดูภาพประกอบตามเรานะคะ ช่วงนี้นะคะไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ดาวนะคะยังคงโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีกัน หรือต่อให้จะมีอุปสรรคเข้ามาได้บ้างนะคะ โดยอิทธิพลของดาวที่เขาไม่ส่งเสริมกัน ยังไงเราก็จะยังคงให้น้ำหนักไปในทางที่ดีมากกว่าเสีย เราอาจจะมีเตือนไปบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้คุณประมาท คนที่ฟังช่องนี้เป็นประจำนะคะ คุณจะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับภพเรือนมากกว่าดาว ตรงนี้นะคะบอกให้คุณทราบเผื่อไว้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสกัน ทำอะไรรีบทำตุนไว้ก่อนได้ รีบทำตุนไว้ก่อนเลย หรือว่ามีอะไรที่ค้างๆควรรีบสะสาง ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา บางคนคุณอาจจะกำลังเตรียมความพร้อม เพื่อลงทุนทำอะไรใหม่ๆบางอย่างอยู่ก็ได้ ในช่วงเวลาของการบุกเบิกนี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งที่บางคนคุณไปสอบและเพิ่งรู้ผลก็ได้ว่าคุณสอบติด ก็อาจจะกำลังเตรียมความพร้อมที่คุณจะต้องเรียนอย่างจริงจัง ช่วงนี้นะคะจึงมองว่าน่าจะเป็นช่วงของการสะสางเตรียมการ เตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างกัน คุณจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาขอพึ่งพิงขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นบริวารลูกหลานหรือว่าลูกน้อง หรือว่าเป็นแค่การให้คำชี้แนะก็ได้ และถ้าใครนะคะมีคนรู้จักใหม่ๆ เข้ามาขอผูกมิตรผูกสัมพันธ์ด้วย ก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่ว่านิสัยก็อาจจะเป็นเด็ก ใครที่ไม่ได้มีโชคจากการเสี่ยงนะคะ ก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของอาชีพการงานแทน ตรงนี้นะคะเรายังคงให้น้ำหนักไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเสีย ส่วนเรื่องของรายจ่ายนะคะ ที่นอกเหนือจากที่คุณจะต้องจ่ายกัน ก็มองว่านะคะอาจจะมีเรื่องของการซื้อของตามใจตัวเองกันบ้างนะคะในช่วงนี้ อาจจะมีของที่คุณอยากได้มาพักจริงแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งที่จะตัดสินใจซื้อในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ เป็นช่วงที่คุณจะถูกกระตุ้นกันในเรื่องของการเงินนะคะ ทั้งรายรับรายจ่าย มันจะมีหมุนเวียนเข้าออกพอสมควรค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะก็จะต้องหมดไปกับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงด้วย อีกทั้งคนโสดนะคะ ที่คุณมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามา ช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องหมดเงินไปกับเรื่องของความรักกันพอสมควร อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารการเงิน หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเงินรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นไปได้ทั้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าธุระของคนอื่น อย่างไงนะคะก็อย่าประมาทในสิ่งที่เราเตือนไปตอนต้น มันมีความเชื่อมโยงกันหมดค่ะ เมื่อไหร่ที่มีเรื่องของการเงินการทองหรือว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรประมาท ไม่ว่าจะกับสถานะไหนนะคะ ลัคนามังกร สุดท้ายนะคะ ตรงนี้ปิดท้ายสำหรับดาวศุกร์ อีกหนึ่งลักษณะที่เรามองเห็นในตัวพวกคุณนะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะจบแล้วเริ่มใหม่ได้เสมอ ทำได้เหมือนเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรได้นาน สามารถปรับอารมณ์ความรู้สึกได้ไว ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ ที่มีความหนักแน่น มีความมั่นคงกันก็ตามค่ะ ถ้าคุณมีความเชื่อหรือว่ามีความศรัทธาในเรื่องใดๆ จะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงคุณได้ยากก็จริง แต่ว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรากลับมองว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ไวนะคะ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ส่งเสริมคุณ คุณสามารถสลัดทิ้งได้เร็ว และสุดท้ายนะคะสำหรับดาวอังคาร จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมด้วยกับดาวศุกร์นะคะ วันที่ สิบห้า ออกมาจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะ ในตำแหน่งนี้ ในด้านที่ดีก็อาจจะส่งผลลดเล็กน้อยลงไปได้บ้างค่ะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนตรงนี้ยังถือว่าดีนะคะ ดาวธาตุลมเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม ยังคงมีการขับเคลื่อนตัวเองต่อเนื่อง แค่ว่าจะมีแรงต้านบางอย่างจากปัจจัยภายนอกเข้ามา เรื่องของอุปสรรคก็จะไม่ต่างกับดาวศุกร์ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคนนะคะ ก็คือถือว่ามีศัตรูคนเดียวกัน นั่นก็คือดาวเสาร์ตัวตนของคุณนั่นเอง ตรงนี้นะคะ คุณสามารถสังเกตตัวเองกันได้ง่ายๆค่ะ คุณจะมีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับญาติพี่น้องคนในครอบครัวบางคนนะคะ คุณลองสังเกตดู ทั้งๆที่นะคะ อาจจะไม่เคยทำอะไรให้กันเป็นเรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร แต่คุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเคมีไม่ค่อยเข้ากัน ทำอะไรก็จะดูขัดหูขัดตาคุณไปซะหมด แต่ถ้าถามว่าอยู่ร่วมกันได้ไหม ทำงานด้วยกันได้ไหม ทำได้แน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะเรากำลังจะสื่อว่าบางครั้งนะคะการตีความในทางลบของเรา บางครั้งก็อาจจะเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ชั่ววูบก็ได้ค่ะ เป็นเองหายเองได้เช่นกันนะคะ เรื่องของอารมณ์ สำหรับดาวอังคารนะคะกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมกัน ก็เหมือนกับว่ากำลังต้องจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคไป ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกคุณเลยค่ะ ปัจจุบันที่คุณฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารเขาก็อยู่ในบ้านของดาวเสาร์ ก็น่าที่จะพอมองเห็นปัญหาหรือว่าความอึดอัดบางอย่างกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ แค่ว่าบางเรื่องนะคะ มันอาจจะส่งผลต่อเนื่องมาถึงช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้ด้วย เรามาดูกันว่านะคะ มีอะไรที่เราจะสามารถเพิ่มเติม นอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดไปแล้วได้บ้าง เพราะว่าก็มีหลายเรื่องนะคะ ที่ดาวค่อนข้างให้ให้ผลไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องที่เราเตือนไป ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวตัวแทนมาจากสองภพเรือนเช่นกัน ภพพันธุแล้วก็ภพลาภะ เป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับหลักทรัพย์แล้วก็ลาภผล คุณมีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากหลักทรัพย์ หรือว่ากิจการงานในกงสีที่คุณกำลังทำกันอยู่นะคะ เช่นว่ามีบ้านมีคอนโดให้เช่า ช่วงนี้ก็จะมีคนมาเช่าเต็มหมดค่ะ หรือว่าถ้าคุณจะทำกิจการการค้าการขาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กใหญ่ คุณจะได้ทำเลที่ตั้งดีๆกัน หรือว่าถ้ามีที่ดินเปล่ารกร้าง คุณก็สามารถทำให้ฟื้นคืนกลับมาใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าถ้าตอนนี้นะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดลาภผลจากหลักทรัพย์ได้เลย เราอยากให้คุณลองคิดลองวางแผนกันดูนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานค่ะ ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวอังคารจะเป็นเกษตร เราบอกคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลย ถึงตอนนั้นนะคะ สิ่งที่คุณปูรากฐานทำกันเอาไว้ มันจะไปส่งผลดีในอนาคตอันใกล้ หรือว่าถ้าใครนะคะทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้คุณต้องลุกหนักนะคะ เข้าถึงลูกค้ากันให้มากเป็นพิเศษ หาจุดดึงดูดที่น่าสนใจ ออกโปรโมชั่นอะไรออกมาได้ออกมาเลยค่ะ เพราะว่าวงการของอสังหาริมทรัพย์นะคะ สำหรับปีนี้ก็จะดีแค่ช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นแหละค่ะ ครึ่งปีหลังนี้อาจจะต้องลดแลกแจกแถมนะคะ และยังต้องมาลุ้นอีกว่าธนาคารจะอนุมัติเงินกู้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการขายก็อาจจะขายได้ยากเช่นกันนะคะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าวางแผนตั้งรับเผื่อไว้นะคะสำหรับคนที่มีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าถ้าคุณขายไม่ได้ในช่วงครึ่งปีแรก อาจจะยากนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าจำเป็นว่าจะต้องเอามาใช้ทำในสิ่งที่จำเป็น ก็ต้องมีแผนตั้งรับเผื่อไว้ อีกทั้งบางคนนะคะ คุณอาจจะมีความคิดที่จะใช้บ้านเป็นที่ทำงานด้วยก็ได้ หรือว่าบางคนนะคะ ไปได้ส่วนแบ่งจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์ในครอบครัว สามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ และถ้าใครนะคะ คุณมีเรื่องของการขออนุมัติวงเงินไว้ ไม่ว่าจะเพื่อด้วยเรื่องใดก็ตามนะคะ คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับการอนุมัติ และในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะมีญาติพี่น้อง เข้ามาขอพึ่งพาขอความช่วยเหลือเรื่องของการเงินกับคุณด้วยก็ได้ หรือต่อให้เป็นตัวคุณนะคะ ที่เป็นฝ่ายที่ต้องการที่พึ่งทางการเงิน คุณก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน คุณก็จะมีวิธีการหมุนเงินหาเงินกันได้เองนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง สุดท้ายนะคะ เราจะสรุปเนื้อหากันสั้นๆค่ะ สำหรับคลิปเดือนมีนาคมนี้ สำหรับลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นอีกหนึ่งช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ซึ่งอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจเข้ามารบกวนคุณได้บ้าง คุณต้องใจเย็นๆกันนะคะ ในหลายๆแง่มุมในชีวิตของพวกคุณจะมีการขับเคลื่อนแน่นอนค่ะ แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องอาจจะไปรีบเร่งมากไม่ได้นัก โดยเฉพาะถ้าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำร่วมกับคนรอบข้าง ควรปล่อยให้เป็นไปตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามานะคะ ยังคงต้องทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีไว้ค่ะ และถ้าคุณมีคู่กรณี ไม่ว่าจะเรื่องใดกับใคร พยายามทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้เป็นดีที่สุดค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาววันเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งมีการพยากรณ์ดาวที่ทักษาจรเป็นกาลกินีด้วย มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณกันนะคะ เป็นข้อมูลประกอบในการดูคลิปรายเดือนค่ะ เราได้แนบลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ที่เราตั้งใจทำมากๆค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราอยากให้ฟังกัน และก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเดือนมีนาคม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ